สวัสดีครับ วันนี้ทางกลุ่มของพวกเราจะมาวิจารณ์หนังเรื่อง สิงฮัมมือปราบใจซื่อ ซึ่งเป็นเรื่องราวของตำรวจหนุ่มผู้มีคุณธรรม ที่เขาจะมาจัดการกับคนชั่ว โดยเราจะวิจารณ์ตามหลักวิทยาศาสตร์กัน จะเป็นยังไงไปติดตามดูกันครับ
นี่ครับมาดูฉากนี้ครับ วิ่งมาสิงหามทำไง ถีบ เอ้า ถ้าถีบนี่เป็นแรงส่งไปด้านหน้านะครับ แต่ทำไมถึงได้ลอยขึ้นไปแบบนั้นกันครับ แต่ถ้าเตะขึ้นด้านบนก็ต้องเป็นการเตะช้อนตัวคนให้หมุนนะครับ ซึ่งก็น่าจะหมุนอยู่กับที่ด้วยแรงจากเท้าที่ใช้เกี่ยวขึ้นทำให้เกิด torque นะครับ แต่นี่พุ่งไปข้างหน้าด้วยครับ ก็จะดูขัดขัดกันไปนะครับ มีหนำซ้ำครับยังกระโดดตามแล้วไปตบคนที่วิ่งเข้าหาอีกครับ โอ้ แล้วหมุนฮะ โอ้ คนนะครับไม่ใช่สปริงจะเด้งแล้วหมุนได้ด้วยแรงจากฝ่ามือในแนวเฉียงเช่นนั้น
สำหรับฉากนี้นะครับ สิงหามได้เล่นตำรวจจับโจรกับคนร้ายนะฮะ จริงๆเขาก็ไม่ได้เล่นกันหรอกครับ เขาไล่จับกันจริงๆ ซึ่งสิงหามขับรถสีขาว ส่วนคนร้ายขับรถสีดำ ฉากต่อไปนี้เป็นฉากที่สิงหามขับรถปาดหน้าและเดินลงมานะครับ ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า สิงหามควรจะมีความเฉื่อยมากกว่านี้ใช่ไหมครับ ตามหลักฟิสิกส์ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ผมไม่ได้เรียนมามาก ต่อจากนั้นเขาได้เล็งปืนไปยังที่ ล้อรถของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ยิงใส่ทำให้เกิดการพลิกคว่ำ จริงๆ ถ้าจะเกิดกรณีนี้ได้จะ เกิดมาจากฝ่ายตรงข้ามขับรถมาเร็วมาก นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้แต่กรณีผมคิดว่ายังเป็นไปไม่ได้ จากนั้นเขาดึง คนร้ายลงมา โอ้ รถไม่ทับได้ยังไง ผมก็แปลกใจเหมือนกันครับ
ครับเราก็จะมาดูคลิปฉากนี้นะครับเป็นฉากที่สิงหามวิ่งไล่ตามคนร้ายนะครับโดยถือหลอดไฟ ควงไปด้วยนะครับก็จะเห็นว่าวิ่งจนกระทั่งเร็วเท่ากับรถนะครับเท่านั้นไม่พอนะฮะมีกระโดดเอี้ยวตัว ไปฟาดคนร้ายนะครับก็ จากภาพคนร้ายกระเด็นไปชนเสาไฟจนล้มและคราวนี้สิงหามนี่ทำให้คนขับเสียการควบคุมรถวิ่งวนรอบตัวสิงหามก่อนที่จะหลุดโค้งและตกสะพานไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ย สิงหามนี่ ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเลยใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยผมคิดว่าพลังพิเศษของสิงหามนี่ไม่ใช่แค่ มีพละกำลังเหนือมนุษย์มานาอย่างเดียวผมขอเสนอทฤษฎีอย่างนี้เลยครับว่าสิงหามเนี่ยมีพลังพิเศษคือสามารถบิดโค้งกาลอวกาศได้ตามใจชอบครับใช่ครับกาลอวกาศในความคิดทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปและทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์นะครับผมเสนอว่าสิงหามเนี่ยมี mass energy สูงมากจนกระทั่งทำให้การอวกาศบิดโค้งไปรอบตัวทำให้กฎฟิสิกส์เนี่ย พิเศษกว่าที่อื่นๆบนโลกนะครับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นการอธิบายว่าทำไมสิงหามนี่ถึงสามารถ ทำอะไรก็ตามที่ขัดต่อหลักฟิสิกส์ได้จำนวนมาก โดยที่เราคาดไม่ถึงนะฮะเหตุผลก็เพราะว่าสิงฮามนี่สามารถควบคุมการอากาศได้แค่นี้ครับ